AIA มีข่าวดีมาให้ผู้สูงวัยอีกครั้ง ประกันภัยอุบัติเหตุยิ่งคิดยิ่งคุ้มจาก AIA เข้าใจทุกความกังวลของคนสูงวัย
ประกันภัยอุบัติเหตุลุงไม่สนหรอก วันๆ ไม่ได้ไปไหน กลัวจะจากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บซะมากกว่า ประกันที่ไหนเขาจะมาคุ้มครอง จ่ายเบี้ยไปก็เสียเงินเปล่าๆ
เราจึงให้เงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตในทุกกรณี แม้จากไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เราก็จ่าย มั่นใจว่ามีเงินก้อนสุดท้ายให้ลูกหลานแน่นอน สมัครก็ง่ายไม่ต้องตอบคำถามหรือตรวจสุขภาพ โทรได้เลยครับ 02-305-5333
จ่ายทุกกรณีก็ดีนะสิ แต่ว่าถ้าบาดเจ็บขึ้นมาล่ะ ค่ารักษาพยาบาลเราต้องออกไปก่อนอีกไหม ไม่อยากกวนเงินลูก ภาระก็เยอะ
สบายใจได้ครับ ด้วยบัตร AIA Care Card เราสำรองจ่ายแทนให้สูงสุดถึง 40,000 บาทต่ออุบัติเหตุ ใช้ได้ถึง 230 โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ถ้าอยู่บ้านเกิดหกล้ม เจ็บนิดเจ็บหน่อย เคลมได้หรือเปล่าล่ะ
จะเจ็บเล็กแค่มีดบาดหรือเจ็บมากขนาดรถชน ก็เคลมได้หมดไม่จำกัดจำนวนครั้ง เพียงวันละ 15 บาท รับความคุ้มครองสูงสุดถึง 3 ล้านบาท ประกันภัยอุบัติเหตุยิ่งคิดยิ่งคุ้มจาก AIA โทรเลยไม่ต้องคิดแล้ว 02-305-5333 คิดยังไงก็คุ้มเพื่อคนสูงวัยโดยเฉพาะ
ดินแดนธรรมชาติเขตร้อนชื้นของไทยอุดมสมบูรณ์ด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ ทั้งไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก ไม้พุ่ม ไม้เลื้อย รูปลักษณ์กลิ่นสีเฉพาะตัว บางกลุ่มคล้ายคลึงสร้างความสับสน กระดังงาไทยไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดกลางสูงได้ 10-20 เมตร เรือนยอดรูปสามเหลี่ยมกิ่งแตกตั้งฉากกับลำต้น ปลายกิ่งลู่ลง เปลือกเรียบสีเทา ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่กว้าง 4-8 ยาว 9-20 เซนติเมตร ปลายใบแหลมโคนใบมนหรือเบี้ยวเล็กน้อย ขอบเรียบหรือเป็นคลื่น ใบอ่อนมีขน ใบแก่มีขนตามเส้นแขนงใบและเส้นกลางใบ ดอกอ่อนสีเขียว แก่สีเหลือง ออกรวมกันแบบช่อซี่ร่มบนกิ่งเหนือรอยแผลใบ ช่อดอกห้อยลง 3-6 ดอก ดอกละ 6 กลีบ กลีบดอกเรียวยาวปลายแหลม ขอบมีขนเรียบ หรือเป็นคลื่นเรียง2ชั้น ชั้นละ 3 กลีบ บานเต็มที่กว้าง 4-5 เซนติเมตร ก้านดอกช่อยาวครึ่งถึง 1 เซนติเมตร กลิ่นหอมแรง ดอกออกตลอดปี กระดังงาสงขลาไม้พุ่มขนาดเล็กสูง 1-4 เมตร ทรงแน่นทึบ กิ่งมีขนอ่อน ตั้งฉากกับลำต้นปลายย้อยลู่ลง ใบเดี่ยวสีเขียวบาง อ่อน เส้นใบลึกเรียงสลับรูปไข่ กว้าง 6-8 เซนติเมตร ยาว 6-17 เซนติเมตร ปลายใบแคบ โคนใบมนเว้า เบี้ยวเล็กน้อย ขอบเรียบหรือเป็นคลื่น ดอกอ่อนสีเขียวแก่สีเหลืองออกเดี่ยวหรือเป็นกระจุกที่ปลายกิ่ง 15-25 กลีบ กว้างครึ่งถึง 1.8 ยาว 5-9 เซนติเมตร บิดเป็นเกลียว เรียงหลายๆชั้น ชั้นละ 3 กลีบ กลีบชั้นนอกยาวและใหญ่กว่ากลีบชั้นใน กลีบเลี้ยงรูปไข่ปลายแหลม ก้านดอกยาว 4-6 เซนติเมตร กลิ่นหอมแรง ดอกออกตลอดปี สายหยุด ไม้เลื้อยกึ่งยืนต้นขนาดใหญ่ เลื้อยได้ไกล 5-10 เมตร แตกกิ่งก้านสาขาบริเวณส่วนยอด กิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาลปกคลุม กิ่งแก่สีน้ำตาลเข้มเป็นมัน ใบเดี่ยวเรียงสลับระนาบเดียวกันรูปขอบขนานแกมใบหอก กว้าง 3-6 ยาว 6-14 เซนติเมตร ปลายเรียวแหลมเป็นติ่ง โคนมนหรือเว้าเล็กน้อย ขอบใบบิดเป็นคลื่น ดอกอ่อนสีเขียวบานเต็มที่สีเหลือง ออกเดี่ยวตามข้อต้นโคนก้านใบและตาติดกับกิ่งหรือลำต้น รูปถ้วยคว่ำโค้งเข้าหากัน 5-6 กลีบ บานเต็มที่กว้าง 5-6 เซนติเมตร กลีบดอกเล็กและเรียวยาว ขอบกลีบห่อม้วนพับออกด้านนอก บิดเล็กน้อย เรียงสลับกัน2ชั้น ชั้นนอกใหญ่กว่าชั้นใน กลีบเลี้ยงสีเขียว 3 กลีบ ก้านดอกยาว 2-8 เซนติเมตร กลิ่นหอมตอนเช้าตรู่ พอสายจางลงและหายไปตอนเที่ยง ดอกออกตลอดปี สายหยุดแดง ไม้พุ่มกึ่งยืนต้นขนาดใหญ่เลื้อยไกล 5-10 เมตร แตกกิ่งก้านสาขาส่วนยอด สีแดงอมน้ำตาล กิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาล กิ่งแก่สีน้ำตาลเข้มเป็นมัน ใบเดี่ยวสีเขียวเข้มเป็นมันเรียงสลับรูปขอบขนานแกมใบหอก กว้าง 3-6 ยาว 6-14 เซนติเมตร ปลายเรียวแหลมเป็นติ่ง โคนมนหรือเว้าเล็กน้อย ขอบใบบิดเป็นคลื่น ดอกอ่อนสีน้ำตาล บานเต็มที่กว้าง 5-6 เซนติเมตร สีแดง ออกเดี่ยวตามข้อต้นโคนก้านใบ และตาติดกิ่งหรือลำต้น รูปถ้วยคว่ำโค้งเข้าหากัน 5-6 กลีบ กลีบเล็กเรียวยาว ขอบห่อม้วนพับออกด้านนอก บิดเล็กน้อย เรียงสลับกันสองชั้น ชั้นนอกใหญ่กว่าชั้นใน กลีบเลี้ยงสีเขียว 3 กลีบ ก้านดอกยาว 2-8 เซนติเมตร กลิ่นหอมตอนเช้าตรู่ พอสายกลิ่นจางลง หายไปในตอนเที่ยง ดอกออกตลอดปี
ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ธนาคารออมสินขอขอบคุณผู้ฝากเงินที่ให้ความไว้วางใจ โดยเฉพาะสลากออมสินที่คุ้นเคยกันดี ครั้งนี้ผมขอเสนอ สลากออมสินพิเศษ 5 ปีชุดใหม่ ให้ผลตอบแทนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าทุกครั้ง พร้อมได้ลุ้นรางวัลที่ 1 5 รางวัล รวม 25 ล้านบาททุกเดือน นอกจากนี้ลุ้นเพิ่มทองคำมูลค่า 2,400,000 บาท 11 รางวัล รวมกว่า 26 ล้าน สลากออมสินพิเศษ ดอกเบี้ยสูง ไม่กินทุน ได้ลุ้นโชค ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2554
เตรียมพร้อมทั้งความคิด อารมณ์ และร่างกาย ในงาน อแลคตาเต็มร้อยได้รอบด้าน 28 พฤษภาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เราเนี่ยแหละที่พาเชื้อโรคเข้าบ้าน แต่อ้ำมีเครื่องปรับอากาศซัมซุงที่มีไวรัสด็อกเตอร์ ฟอกอากาศพร้อมช่วยยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียได้มากกว่า 99% อ้ำเลือกซัมซุง
ซัมซุง เครื่องปรับอากาศเพื่อสุขภาพ
การเวก ไม้เถาเนื้อแข็งขนาดใหญ่พุ่มใบแน่นหนา ยอดอ่อนสีเขียว มีขน แก่สีน้ำตาล กิ่งก้านค่อนข้างเรียบ ผิวมัน ตรงข้ามใบมีมือเกาะ เลื้อยไกล 10-15 เมตร ใบเดี่ยวสีเขียวเข้มผิวมันท้องใบสีจาง ออกสลับตามข้อต้นใบ รูปขอบขนานหรือมนรี ขอบเรียบ โคนและปลายใบแหลม ยาว 15-18 กว้าง 5-10 เซนติเมตร ดอกอ่อนสีเขียวแก่สีเหลืองเข้ม ดอกเดี่ยวหรือกระจุกโคนก้านใบ ยาวประมาณ 3 เซนติเมตร 6 กลีบ หนา แข็ง มัน ซ้อนกัน2ชั้น ชั้นละ3กลีบ ชั้นในเล็กกว่าชั้นนอก แบนป่องกลาง โคนเว้า ปลายค่อนข้างแหลม กลิ่นหอมจัดเวลาเย็นถึงค่ำ ดอกออกตลอดปี เหลืองจันทร์ ไม้ยืนต้นขนาดเล็กสูง 3-5 เมตร แตกกิ่งก้านขนานกับพื้น เป็นพุ่มทรงสามเหลี่ยม เปลือกหนาสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ กลิ่นฉุน ใบเดี่ยวสีเขียวอ่อนออกเรียงสลับรูปขอบขนานแกมรูปไข่กลับ ขอบเรียบหรือเป็นคลื่น ปลายแหลม โคนมน ดอกอ่อนสีเขียวแก่สีเหลืองอ่อนห้อยลงเป็นกระจุก เรียงตามกิ่งก้านเหนือรอยแผลก้านใบ ดอกบานขนาดใหญ่ กลีบดอกหนา ยาว 2-4 เซนติเมตร เรียง2ชั้นชั้นละ4กลีบ กลีบนอกแคบและสั้นกว่ากลีบใน กลีบในรูปใบหอกแกมขอบขนาน กลีบเลี้ยงรูปไข่ปลายแหลมสีเขียว ก้านดอกยาว 1-1 เซนติเมตรครึ่ง กลิ่นหอมอ่อนๆ ดอกออกระหว่างเดือนเมษายนถึงกันยายน ข้าวหลามดง ไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลางสูงได้ 15 เมตร ต้นตรงเปลือกนอกสีน้ำตาลออกดำ เรือนยอดพุ่มโปร่งสีเขียวเข้ม กิ่งอ่อนขนสีน้ำตาล ลู่ลงต่ำ ใบเดี่ยวหนาสีเขียวเข้มเป็นมัน ใบเรียบ ท้องใบสีอ่อน เรียงสลับรูปขอบขนานถึงขอบขนานแกมใบหอกกลับ กว้าง 4-7 ยาว 10-20 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบสอบ เส้นแขนงใบไม่ชัดเจน ดอกอ่อนสีเหลืองแกมเขียวแก่สีเหลืองเข้มถึงสีชมพูออกส้ม ออกเดี่ยวหรือเป็นกระจุกตามลำต้น กิ่งก้านและเหนือซอกใบ กลีบดอกหนา3กลีบ รูปไข่ปลายแหลมมีขน กลีบเลี้ยงสั้นสีเขียว ก้านดอกยาว 0.8 ถึง 1 เซนติเมตร กลิ่นหอมเย็น ดอกออกระหว่างเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม บุหงาเซิง ไม้พุ่มเลื้อยขนาดกลางสูง 2-3 เมตร เปลือกต้นสีน้ำตาลเทา ทรงพุ่มกลม ปลายยอดอ่อนมีขนละเอียด กิ่งก้านสาขามาก ใบเดี่ยวสีเขียวเข้มออกเรียงสลับตามแนวระนาบของกิ่ง รูปรีแกมหอกขอบเรียบ กว้าง 4-8 ยาว 6-12 เซนติเมตร โคนสอบปลายแหลม ดอกอ่อนสีเขียวเป็นเหลี่ยมมีร่องลึก แก่สีเหลืองอ่อนหรือสีครีม ออกเดี่ยวตามซอกใบใกล้ปลายกิ่ง ดอกบานกว้าง 0.8 ถึง 1.2 เซนติเมตร ยาว 2-4 เซนติเมตร มี2ชั้น ชั้นละ3กลีบ กลีบในสามเหลี่ยม กลีบนอกทรงรี โคนสอบปลายแหลม กลิ่นหอมแรงช่วงค่ำ ดอกออกตลอดปี พันไม้เดียวกันยังมีอีกมากมายหลากหลายชนิด หากมองผ่านไม่มองพิษอาจเข้าใจผิดได้ สังคมมนุษย์ก็เช่นกัน ประสบการณ์และเวลาจะช่วยแยกแยะให้รู้ว่า คนดีคนชั่วได้บ้าง ไม่มากก็น้อย